ทุกคนลองนึกภาพดู หากผมนั้นได้กลายร่างเป็น Sammy Steal a Brainrot และหลอกลุงบ๊วย แถมยังมีตัวละครที่รวยอีกด้วย จะเป็นอย่างไร และนี่ก็คือคอมเมนต์ที่ผมนั้นถูกใจในคลิปที่แล้ว ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อที่ว่าผมนั้นจะเอาขึ้นในคลิปหน้า และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์หรือว่ากระทืบไลค์และกด Subscribe จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมคลิปกันเลย เฮ้ยดูว่ามีตัว secret เพียบเลยนะเนี่ย
เฮ้ยแน่นอนสิเจทีวีมีอะไรเนี่ยฮะแกจะมาขโมยบ้านของฉันอย่างนั้นเหรอนี่เดี๋ยวฉันเอามือที่มันใหญ่ขนาดนี้แล้วตบหัวดีไหมเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นก่อนสิผมไม่ได้มาทำอะไรสักหน่อยน่ะ
ฉันเห็นว่าบ้านแกนะไม่มีอะไรเหลือเลยอย่างนั้นเหรอเฮ้ยแกดูแลได้ยังไงวะเนี่ยตัวของแกเนี่ยหายไปไหนหมดฮะ
เฮ้ยไม่หรอกนะ
ดูนั่นสิเฮ้ยว่าแต่พวกนี้มาทำอะไรกันเนี่ย
นั่นน่ะสิมันมีเยอะแยะขนาดนี้วะเนี่ย
ตัวของแกมันหายไปไหนหมดเนี่ยไอเจทีวีเฮ้ยมีฐานเจทีวีแต่ไม่มีตัวละครเฮ้ยถ้าอยากจะบอกให้นะดูไอตัว noob นี่สิเฮ้ยมันโคตรกากแถมยังมีตัว secret มากกว่าฉันอีกนั่นเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นก่อนหน้าเดี๋ยวลุงบ๊วยก็ได้รู้แหละความจริงมันเป็นยังไงเนี่ยฮะ
แน่นอนตัวของฉันเนี่ยนะเยอะที่สุดแล้วก็รวยที่สุดฮ่าฮ่าเฮ้ย
เฮ้ยลุงบ๊วย
เอออย่ามายุ่งกับฉันเฮ้ยฉันก็ขอฟาร์มเงินก่อนแล้วกัน
โอ้ยไม่มีใครอยากจะเป็นเพื่อนกับผมเลยนะสินะเฮ้ยเอาละจริงๆแล้วเนี่ยผมพยายามที่จะทำอะไรสักอย่างเพราะว่าการที่ผมนั้นไม่มีตัวละครอะไรเลยเพราะผมขายมันไปนั่นเองอะนะนี่คืออะไรมันคือประตูลับของผมนั่นเองนี่คือบ้านลับของผมชัดๆเลยนั่นเนี่ยเอาล่ะทุกคนผมลงมานี่ทุกคนรู้จักไหมว่านี่คือใครนี่ก็คือเจ้าของที่สร้าง Steal a Brainrot ที่น้องๆกำลังดูอยู่นั่นเองเฮ้อมันคือ Sammy แล้วก็มันมีหูฟังดาบโอ้ยนี่มันคอลเลกชันเพียบเลยนะมีหมวกโอ้ยเอาล่ะก่อนที่ผมนั้นจะกลายร่างเป็นตัว Sammy อย่างเต็มตัวผมขอ drop เข้าสู่ชุดของผมก่อนแล้วกันน่ะนะเฮ้ยเอาล่ะแค่นี้ลุงบ๊วยก็น่าจะเหวอตายแล้วล่ะนะพอรู้ว่าผมนั้นกลายร่างจะเป็น Sammy ปิดประตูลับก่อนเดี๋ยวลุงบ๊วยรู้เดี๋ยวดูสิ
เออฉันรวยที่สุดแล้วฮ่าฮ่า
เฮ้ยลุงบ๊วยดูนี่ก่อนสิ
โอ้ยเจทีวีอย่างนั้นเหรอฮะมีอะไรอยากให้ฉันดูอย่างนั้นเหรอเฮ้ย
เออดูนี่ก่อนนี่ผมน่ะสามารถเป็น Sammy อะนะ
เฮ้ยตัวบ้าอะไรวะเนี่ยเออฉันคิดว่านะแกเพี้ยนแล้วนะเจทีวี Sammy อย่างแกเนี่ยนะเฮ้ยตบดีไหมเนี่ยฮะเฮ้ยฉันขอตบแล้วละกันฮะนี่นะ
เอ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยทำไมต้องตบถึงขนาดนี้ด้วยนะไอ้ลุงบ๊วยเฮ้ยเอาละไม่เป็นไรถ้าสมมุติว่าผมกลายร่างเป็นตัวนี้แล้วลุงบ๊วยยังไม่เชื่อแล้วก็สงสัยคงต้องกลายร่างเป็นตัว Sammy อย่างเต็มตัวแล้วสิท่าเฮียเอาล่ะนี่ดูสิเฮ้ย Sammy ฉันพร้อมแล้วล่ะที่จะกลายร่างเป็นตัวนานแล้วก็ไปแกล้งลุงบ๊วยซะเฮ้ยคราวนี้แหละลุงบ๊วยจะได้เชื่อใจ Sammy ไม่ใช่เชื่อใจผมนะเชื่อใจ Sammy เอาล่ะเฮ้ย เฮ้ยดูนี่สิผมได้กลายร่างเป็น Sammy อย่างเต็มตัวแล้วล่ะทีนี้มันจะมีอะไรที่จะไม่เชื่ออีกอย่างนั้นเหรอ เอาละไปหาลุงบ๊วยกันเถอะโอ้ยติดหัวเฮ้ยขอปิดก่อนละกันเอาละฉันพร้อมแล้วเฮ้ยดูดิสามารถบินได้ด้วยนะผมนั้นได้ใช้ผ้าสีรุ้งนั่นเองนะน้องๆเรียกมันว่าอะไรอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะนี่บินได้ <laughs> จะไม่เชื่อได้ไงถ้าบินได้ขนาดนี้ฉันนี่แหละคือผู้สร้างลุงบ๊วยหายไปไหนวะเนี่ยแต่ดูเหมือนแล้วเนี่ยลุงบ๊วยก็มีตัว secret ที่แบบเพียบเลยนะเนี่ยแถมยังโหดด้วยนะ
เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรวะเนี่ย
ฮะลุงบ๊วยอย่างนั้นเหรอ
โอ้สวัสดีโอ้นี่นายคือลุงบ๊วยหรือเปล่าเนี่ยเออใช่แน่นอนฉันเองนี่แหละ พอดีว่าฉันคือ Sammy อะนะโอ้แน่นอนฉันแค่เห็นนายก็เชื่อแล้วล่ะโอ้แน่นอนโอ้ทำอะไรอย่างนั้นเหรอเฮ้ drop secret ให้ฉันหน่อยสิเฮ้ยฉันตื่นเต้นชะมัดเลยนั่นเนี่ยโอ้
อะไรกันเนี่ยขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย
โอ้ได้สิเดี๋ยวฉันจะ drop ให้นายเองนะโอ้ขอบใจมากเลยนะ
เอาล่ะสงสัยต้อง drop ให้ลุงบ๊วยก่อนนะสินะถึงจะได้เชื่อใจอย่าง 100% นั่นเองอะนะ
โอ้ว่าแต่ตัวอะไรบ้างเนี่ยฮะ
แน่นอน
โอ้แน่นอนครับมีตัวอคลาเรโลอครารา secret แล้วก็มีตัว mythic นิดหน่อยผสมกันนะโอ้ได้เลยไม่เป็นไรฮะเจ๋ง
ไม่เป็นไรโอเค
อ๋อแล้วก็เป็นตัวเดเดียแล้วก็เป็นนกฮูกมีหลายตัวเลยที่แกอย่างนายจะไม่รู้จักอย่างแน่นอนโอ้อะไรกันเนี่ยมันโคตรเจ๋งเลยนะ
โอเคใช่อย่างนั้นแหละ <laughs> เฮ้ยตอนนี้ผมได้การทำเป็น Sammy หลอกลุงบ๊วยได้สำเร็จแล้วล่ะนะเฮ้ยมันจะโคตรเจ๋งเลยท่านลุงบ๊วยเชื่อใจผม 100% นะเฮ้ยแล้วผมก็สามารถที่จะ drop คืนได้ด้วยนะ
โอ้พูดอะไรอย่างนั้นเหรอ
โอ้ไม่มีอะไรฮะ
โอ้เป็นไงบ้างครับเนี่ย ฉันคิดว่านะแกคือ Sammy จริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ
แน่นอนสิฉันคือ Sammy อยู่แล้วล่ะเฮ้ยถ้าแกคือ Sammy จริงนะไหนลองทำให้บ้านฐานของฉันเนี่ยกลายเป็น diamond หน่อยสิ
เฮ้ยทำไมมันขอเยอะจังเลยวะเนี่ยลุงบ๊วย
โอ้ได้เลยเดี๋ยวฉันจัดการให้
เฮ้ยเอาล่ะหวังว่าถ้าสมมุติว่าผมทำให้ได้นะแล้วก็จากนั้นควรเชื่อผมว่าผมนั้นเป็น Sammy ให้ด้วยแล้วกันนะ
เอาล่ะเดี๋ยวฉันรอดูเลยละกันนะ
เอาล่ะตอนนี้ผมได้ game mode 1นั่นเองนะแล้วก็จากนั้น replace นั่นเองนะแล้วก็ gray block gray กลายร่างเป็น diamond block เย้
โอ้นั่นมันเจ๋ง
แน่นอนสิโอ้ <coughs> เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
อ๋อแน่นอนสิอ๋อฉันสามารถทำให้ได้ทุกอย่างเลยล่ะเพราะฉันคือเจ้าของ Steal a Brainrot นั่นเองอะนะฉันคิดว่ามันยังไม่หมดนะ
เฮ้ยทำไมขอเยอะจังเลยวะเนี่ยเอาละเอาละไม่เป็นไรจะเชื่อใจหรือเปล่าวะเนี่ยลุงบ๊วยเนี่ยฮะนี่นะเป็น diamond ทั้งหมดเลยเป็นไง
เฮ้ยขอบใจมากเลยนะ Sammy ตอนนี้ฉันเชื่อใจแก 100% แล้วล่ะเอ้ยไม่สิ 99.9% น่ะนะ
เฮ้ยเอาละแล้วต่อไปให้ฉันทำอะไรอีกเนี่ย
ทำไมเสียงนายเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันคล้ายกับไอเจทีวีเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่สิ
เฮ้ยขอบใจมากเลยนะที่แกทำให้บ้านของฉันน่ะกลายเป็น diamond น่ะ คราวนี้ฉันก็จะรวยกว่าไอ้เจทีวีแล้วก็รวยที่สุดในเมืองนี้ โอ้แน่นอนครับ เอ๊ะแต่ว่าฉันมีข้อหนึ่งอะนะที่ฉันยังไม่เชื่อใจถ้าแกเป็น Sammy จริงไหนลองบินให้ฉันดูหน่อยสิ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
บินให้ดูหน่อยเนี่ยบินไปบนโน่นเลยนะ
เฮ้ยเอาล่ะเฮ้ยนี่ไงบินให้โชว์เป็นไงเฮ้ยเอาไม่ดูอีก
ฮ่าฮ่าฉันจะรวยที่สุดเลยนะไอ้เจทีวีมันอิจฉาฉันแน่เลย
พูดถึงอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ย
ใช่ไหมเพื่อนแน่นอนเฮ้ยฉันเนี่ยจะรวยที่สุดเลยล่ะ
เฮ้ยพูดอย่างนี้ผมคิดว่านะต้องสั่งสอนหน่อยละพูดถึงใครก็ได้นะพูดถึงไอ้เจ้าตัวนูบก็ได้นะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าพูดถึงผมแล้วก็ไอ้ diamond พวกนี้นะมันก็จะกลายเป็น
จะทำอะไรเนี่ยฮะ
ไม่ต้องห่วงนะฉันจะทำอะไรสักอย่างให้แกดูแล้วกันนะเอาละ diamond block กลายมาเป็นดิน
โอ้ไม่นะอะไรกันเนี่ย อ๋อใช่พอดีว่าฉันไม่ค่อยชอบที่แกพูดไปเมื่อกี้นะหมายความว่าไงนะที่ฉันพูดถึงไอ้เจทีวีอย่างนั้นเหรออ๋อก็ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวนะ diamond ของฉันล่ะอ๋อไว้เจอกันใหม่นะโอ้ไม่นะ
เป็นไงล่ะโดนสั่งสอนสักทีนะแต่อย่างน้อยนะผมมี diamond เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะเผื่อว่าแบบจะได้โอ้อวดกับผมอะนะ
เฮ้ยเจทีวีเร็วเข้าเร็วเข้า
อะไรกันนักกันหนาเนี่ย
มาดูนี่สิบ้านของฉันนะกลายเป็น diamond นะแล้วก็มีตัว secret เพียบเลยนะฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ยฮ่าฮ่า
เฮ้ยจริงด้วยลุงไปเอามาจากไหนวะเนี่ย
นั่นนะสินะฉันไม่บอกหรอกนะฮ่าไอ้เจทีวีแกน่ะกาก
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
แน่นอนสิเพราะฉันน่ะเทพกว่าแก <laughs> ไม่สิฉันรวยกว่าแกนั่นเองอ่ะนะ
เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะนะลุงบ๊วยเฮ้ยอย่าเอาละฉันมาแล้วล่ะ
โอ้หวัดดีฮะ ไม่ทราบว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอเฮ้ยฉันกำลังดูฐานของฉันสิฐานของฉันเนี่ยรวยที่สุดแล้ว <laughs> เฮ้ยฉันมี diamond อะไรเพียบเลยนั่นเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย โอ้หวัดดีฮะแกมาตอนไหนเนี่ยฮะโอ้พอดีว่าฉันบินมานะฉันขออนุญาตนะอย่า เฮ้ยนี่แกทำอะไรเนี่ยโอ้พอดีว่าฉันไม่ค่อยที่จะถูกใจสักเท่าไหร่นะฮะหมายความว่าไงเนี่ย ฉันขอยึดตัวละครทุกสิ่งทุกอย่างของแกให้หมดเลยละกันนะแล้วก็จากนั้นเนี่ยฉันขอ เปลี่ยน diamond นั้นให้กลายเป็นดินเฮ้ยนี่แกทำอย่างนี้ทำไมกันเนี่ยเหือไม่นะโอ้โหเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่แกได้มานั้นก็มาจากฉันนะแต่ว่าฉันไม่ค่อยชอบคำพูดที่นายพูดถึงไอ้เจทีวีนั่นเอง <laughs> เฮ้ยอะไรกันเนี่ยไอ้ Sammy พูดอะไรนะโอ้โทษทีนะไม่มีอะไรเฮ้ยฉันขอคืนเถอะนะ เอานี่ไป drop เองแล้วกันนะเอาไปซะเฮ้ยอะไรกันเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
<laughs> เฮ้ยโคตรเจ๋งเฮ้ยเอาล่ะผมคิดว่านะ
โอ้หวัดดี Sammy
โอ้พวกนายอย่างนั้นเหรอเฮ้ยหวัดดี โอ้ยพวกนายรออะไรเนี่ย
โอ้ฉันได้ข่าวมาว่า Sammy จะจัดอีเวนต์นะ
อีเวนต์อย่างนั้นเหรอ
โอ้ได้เลยได้เลยฉันรออยู่เนี่ย
แน่นอนเดี๋ยวฉันจะจัดให้นะเดี๋ยวฉันมีตัว secret แจกให้พวกนายเลยนั่นเองอ่ะนะ เอาล่ะเอาล่ะทุกคน นี่ทุกคนฟังนะ วันนี้เนี่ยผมมาจัดอีเวนต์นั่นเองนะ มีฐานที่มี Steal a Brainrot Secret เพียบเลย
โอ้ฉันอยากได้ชะมัดเลยนะเนี่ย
เอาล่ะทุกคนใครที่ไม่มีเงินนะก็ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้อย่าให้ลุงบ๊วยรู้เด็ดขาดนะ
โอ้ว่าแต่แกคือเจ้าของ Steal a Brainrot อย่างนั้นเหรอ
แน่นอนสิเพราะฉันคือ Sammy นั่นเองนะเอาล่ะเอาล่ะ
โอ้ว่าแต่นั่นคืออาวุธอะไรอย่างนั้นเหรอ
นี่คืออาวุธที่ใครมีแล้วเนี่ยสามารถที่จะขโมยบ้านของใครได้รวดเร็วนั่นเองเพราะสามารถบินได้นั่นเองอะนะ
โอ้โคตรเจ๋งเลยนะว่าแต่มันเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอ
ฉันจะขายอยู่ที่สักประมาณสัก300 บาทนั่นเองอะนะ
โอ้นั่นมันอะไรกันเนี่ย
โอ้ยเจ็ดลุงบ๊วยมาเลยเฮ้ย
โอ้ไอ้ Sammy นี่แกทำอะไรเนี่ย
เอ้ยหวัดดีทุกคนพอดีว่าฉันมีอาวุธขายเนี่ย
โอ้ว่าแต่อาวุธอะไรอย่างนั้นเหรอมันเท่าไหร่เนี่ยฮะ
แค่สักประมาณ200,000 ล้านอะนะ
โอ้แพงขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยเฮ้ยสงสัยฉันต้องไปขายสักหน่อยแล้วล่ะขายตัวละครฉันออกให้หมดแล้วก็จากนั้นมาซื้อดีกว่าจะได้ขโมยของไอ้เจททีวี
เฮ้ยทำไมไม่พ้นจากผมสักทีเนี่ยฮะ
เอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวฉันมาแล้วกันนะ
เฮ้ยเอาล่ะทุกคนแล้วก็ฟังนะและนี่ก็คือนี่ช้างสตรอเบอรี่ elephant นั่นเองนะเป็นตัวของ OG นะ2 billion ต่อวินาทีแล้วก็จากนั้นทุกคนสามารถซื้อได้นะ500 billion อันนี้คือ spoil นะในคลิปหน้าแล้วกัน
โอ้ยฉันบอกเลยนะฉันจะซื้อของไอ้เจททีวี ไม่ใช่ฉันจะขโมยของมัน
เฮ้ยเออเฮ้ย
โอ้โอเคฉันพร้อมที่จะซื้อแล้วล่ะ
เอาละเอาละมานี่ลุงบ๊วย
ฮ่าฮ่าฉันรวยที่สุดเลยนะข้าจะเอาเงินเอาไปเลยนะเฮ้ยฉันจะซื้อหน่อยละไหนดูสิ
อ๋อนี่ไปนี่พอลุงบ๊วยสามารถซื้อได้แล้วนะลุงบ๊วยก็จะสามารถบินนั่นเองอะนะ
โอ้ไหนลองดูสิโอ้ยเจ๋งเลยนะเนี่ยโอ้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 เจ๋งฉันสามารถบินได้จริงด้วยเนี่ยมันบ้าอะไรกันเนี่ย
แน่นอนลุงบ๊วยจะสามารถบินได้แล้วก็ขโมยของใครก็ได้อะนะ
เอาล่ะฉันจะขโมยของใครดีนะของไอ้เจททีวีดีไหมเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าไอ้เจททีวีมันไม่มีนะสิ
เฮ้ยทำไมต้องเป็นผมตลอดเลยวะเนี่ยเฮ้ยทำไงดีเนี่ยฮะเฮ้ยมันเป็นอะไรกับผมนักหนานี่นะลุงบ๊วยเนี่ย
เมื่อไหร่เจททีวีมันหายไปหัวไปไหนวะเนี่ยฮะสงสัยน่าจะไปทำงานหาเงินละสินท่า
เฮ้ยเอาล่ะลุงบ๊วยไม่สนใจตัวนี้หน่อยเหรอนี่นะ
นั่นมันตัวอะไรเนี่ยโว้โถ2 billion เฮ้ยฉันไปก่อนละไม่มีตังค์ซื้อ
เอาอะไรกันเนี่ย งั้นเก็บก่อนแล้วกันนะทุกคนเอาล่ะสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมจะมาแจกฟรีนั่นเองนะใครอยากได้แล้วก็เอาไปเลยนะแม้แต่ช้าง OG ผมก็ให้ฟรีเลยนั่นเอง
โอ้ทำไมใจดีจังเลยวะเนี่ยทำไมถึงขายกับไอ้แก่นั่นล่ะนะ
โอ้พอดีว่าผมไม่ชอบลุงบ๊วยอะนะ
โอ้อะไรกันเนี่ยสุดท้ายแล้วก็มาแจกอีเวนต์ฟรีอย่างนั้นเหรอ
โชคดีนะทุกคนและนี่ก็คือช้างสตรอเบอรี่ที่ผมนั้นได้สร้างมันมานั่นเองนะแล้วก็กับโมเดลผมที่หลอกลุงบ๊วยนั่นเอง เป็นไงล่ะผมบอกเลยนะถ้าลุงบ๊วยเห็นฐานของผมแล้วก็จะตกใจแน่ๆเลยและนี่ก็คือแบบสตรอเบอรี่ทั้งฐานด้วยนะเอาล่ะเอาล่ะผมจะกลายร่างเป็น Sammy นั่นเองนะแต่ไม่ใช่ว่าเป็น Sammy ตัวนี้นะต้องเป็น Sammy ที่ล่องหนเพื่อที่ว่าลุงบ๊วยนั้นจะได้ไม่ได้มองเห็นผมนั่นเองนะเฮ้ยลุงบ๊วยหายไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย หายไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
ฮะออกมาจากหลุมได้ไงวะเนี่ย
โอ้อะไรกันเนี่ยบ้านของไอ้เจทีวีอย่างนั้นเหรอทำไมมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยฮะ
อะไรกันน่ะ
เฮ้ยไม่สิต้องไปดูแล้วล่ะทำไมเงินของมัน 1,500 billion เลยอย่างนั้นเหรอเฮ้ยมันมีแค่ช้างตัวเดียวมันสามารถมีฐานที่รวยขนาดนั้นเลยหรือไงเนี่ยเฮ้ยมันนอนอยู่ด้วยลุงบ๊วยคิดว่าต้องขโมยแล้วล่ะ
โอ้ดูนั่นสิมีโมเดลผมแอบอยู่ตรงนั้นด้วย
เฮ้ยเจทีวีเฮ้ย
เฮ้ยทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่นะ
เฮ้ยอะไรกันอ่ะเหมือนมีใครตีฉันอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยหนูไม่รู้ว่าผมนะอยู่ที่นี่นะสินะ
เฮ้ยแกมีสตรอเบอรี่ elephant อย่างนั้นเหรอ 2 billion second นี่มันโคตรโหดเลยเนี่ยไม่แปลกเลยที่ไอหมอนี่มันมีเงินโคตรเยอะนะแถมยังหลับอยู่ด้วยนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ยเหมือนมีใครตีฉันเนี่ยฮะเฮ้ยทำไมมันดูแปลกๆวะเนี่ยฮะเฮ้อโอ้ นั่นมันโมเดลอย่างนั้นเหรอมันไม่ใช่เจทีวีจริงด้วยเฮ้ยเอาละถึงเวลาที่ฉันนั้นต้องขโมยจริงๆแล้วล่ะไอ้เจทีวีมันจะหลอกฉันไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะขโมยโอ้ไม่นะ
ฉันไปก่อนละ
เฮ้ยช้างผมปล่อยนะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยโถ่จะมาขโมยช้างผมได้ไงเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะอะไรกันเนี่ยบ้าชะมัดเลย
ว่าแต่ผมงงชะมัดเลยนะทำไมบ้านลุงเบิร์ดมันมีแต่บ้านลับรีบวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะเฮ้ยแผนของผมพังหมดเลยนะรู้ได้ไงว่ามันเป็นโมเดลวะเนี่ยเอาล่ะเอาล่ะไม่เป็นไรเราจะหลอกลุงบ๊วยให้ได้เฮ้ยเอาล่ะทุกคนหลังจากที่ผมนั้นได้รวยอะนะแล้วผมก็กลายร่างเป็น Sammy ผมมี Robux 1 ล้านเหรียญนะที่จะแจกให้ทุกคนนั่นเองเอาไปเลย <laughs> เอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้ใจดีชะมัดเลยเนี่ยไอ้ Sammy
เฮ้ยจริงๆแล้วฉันไม่ได้ใช่ Sammy นะฉันคือเจททีวีที่มีมูลค่า 1,500 billion นั่นเองดูตัวละครฉันสิมันโคตรเจ๋งเลยอ่ะ <laughs> เอาล่ะ
โอ้ใจดีชะมัดเลยเนี่ยขนาดฉันรวยฉันยังไม่แจกเลยเพราะว่าฉันนั้นขี้เหนียว
เฮ้ยเอาล่ะลุงบ๊วยมาแล้วลุงบ๊วยมาแล้ว
เออเนี่ยมันอะไรกันเนี่ยฐานของไอ้เจทีวีทำไมมันว้าวมันโคตรรวยเลยเนี่ย
เฮ้ยเป็นไงล่ะลุงบ๊วยมันโคตรชอบเลยสิจะขโมยบ้านผมนะสิเอาล่ะเอาล่ะผมแจก Robux นะใครที่สนใจอ่ะนะนี่
โอ้ยเจทีวีมันรวยจริงๆด้วยโอ้แจก Robux อย่างนั้นเหรอไอ้ฉันขอด้วยสิ
เอาไปเลยฮะไอ้แก่เอาไปเลยครับลุงบ๊วย
โอ้ใจดีชะมัดเลยเนี่ย Sammy เฮ้ยฉันไม่เคยเห็น Sammy ที่ใจดีขนาดเลยเนี่ยแจก Robux ตั้ง1 ล้านเหรียญน่ะเฮ้ยฉันคิดว่านะฉันจะไปขโมยบ้านของไอ้เจทีวีนั่นแล้วก็จากนั้นก่อนที่จะไปขโมยเราต้องไปซื้ออะไรสักอย่างที่ร้านค้าก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยลุงบ๊วยมีแผนแล้ววะเนี่ยผมโดนขโมยจริงแน่เอาล่ะทุกคนผมขอแจกทั้งหมดเลยนะใครอยากได้ผมก็ขอไปทำอะไรก่อนแล้วกันนะเฮ้ยลุงบ๊วยทำอะไรวะเนี่ย
เออฉันขอซื้อเปลี่ยนตัวละครหน่อยฮะ
ฮะเปลี่ยนตัวละครอย่างนั้นเหรอ
โอ้ Sammy อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยว่าไง
อ๋อฉันกำลังซื้อเปลี่ยนตัวละครน่ะจะได้ขโมยฐานของไอ้เจทีวีได้ง่ายขึ้นนั่นเองอะนะ
โอ้ไม่นะนี่ผมทำอะไรผิดหรือเปล่าวะเนี่ย
เออดูเหมือนว่าทำไมอยู่ๆมันก็มีเลเซอร์ในฐานของมันวะเนี่ยเฮ้ยทำไงดีเนี่ยลืมไปฉันสามารถเปลี่ยนตัวละครได้นะสิ Sammy นายดูนะเดี๋ยวฉันจะทำอะไรให้ดูนะ ฉันจะรีบขโมยแล้วก็จากนั้นเอาไปวางในฐานของฉันฉันก็จะได้รวย
อะไรกันเนี่ยเปลี่ยนตัวละครผมอย่างนั้นเหรอเฮ้ย
โอ้เอาล่ะสตรอเบอรี่11ด้วยนี่สิเฮ้ยไอเจทีวีมันไม่อยู่นะสิ
ทำไงดีวะเนี่ยไม่นะ
ฮ่าฮ่าเอาล่ะถึงเวลาที่ฉันนั้นต้องขโมยรีบขโมยเร็วเข้า
เฮ้ยอะไรอะทำไมเลเซอร์โอ้ไม่นะมันขโมย3ตัวผมเลยอย่างนั้นเหรอ
ฉันมี3ตัวละครที่แข็งแกร่งและก็รวยที่สุดฮ่าฮ่า
ไม่นะไม่นะไม่นะทำไงดีวะเนี่ยถ้าสมมติว่าผมกลายร่างเป็นเจทีวีมันก็คงรู้นะสิว่าผมนั้นกลายเป็นตัว Sammy น่ะ
เอาละฉันจะวางสตรอเบอรี่นี่ตรงนี้แล้วก็อุดินแล้วก็ตัวไอ เล่นมือถือเอ้าเอ้ยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยไม่นะทำไงดีแล้วเนี่ยทำอะไรบางอย่างแล้วล่ะ
ในที่สุดบ้านของฉันก็สามารถกลายร่างเป็นบ้านที่รวยที่สุดกว่าไอเจทีวีฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยทำไงดีเนี่ยทุกคนกดไลค์เป็นให้กำลังใจให้ผมหน่อยนะ
ขอบใจมากเลยนะ Sammy ที่แจก Robux ให้ฉันน่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะเอาคืนให้ได้จะเอาคืนด้วยวิธีไหนแล้วเนี่ยมันตัวโหดเลยนะเนี่ยเฮ้ยเอาล่ะผมจะเอาตัวละครผมคืนให้ได้ถึงแม้ว่าผมนั้นจะมีอีกแล้วเฮ้ยเอาล่ะผมจะไม่ยอมให้ลุงบ๊วยนั้นแข็งแกร่งกว่าเราให้ได้นะ
เฮ้ยเอาละมืดแล้วเหรอเนี่ยโอ้ตัวละครของฉันยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะเนี่ยโอ้ว่าแต่ทำไมบ้านของไอ้เจทีวีมันมีเหมือนเดิมวะเนี่ยนี่มันเอามาจากไหนเนี่ยฮะ
แน่นอนสิเพราะฉันเป็น Sammy ไงลุงบ๊วยผมก็เลยสามารถเสกได้เฮ้ยแอบไว้ก่อนนะ
เฮ้ยเอาละฉันจะเอาตัวละครพวกนี้สักตัวหนึ่งออกก่อนแล้วกันนะแล้วก็จากนั้นไปขโมยช้างอีกตัวหนึ่งเฮ้ยมันจะดีมากๆเลยนะเนี่ยเอาละรีบไปกันเถอะ
เอาละคราวนี้ผมจะไม่ให้ลุงบ๊วยขโมยได้อีกแล้ว
เฮ้ยไม่มีใครอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอมืดอย่างนี้เอาละแน่นอนเราจะใช้วิธีเดิมในการกลายร่างเป็นเจทีวีโอ้เฮ้ยเลเซอร์อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเอาละดูเหมือนว่าอะไรกันอะ
ฮะไม่นะลุงบ๊วยเจออะไรวะเนี่ยเฮ้ยเหมือนลุงบ๊วยเจอหลุมอย่างนั้นเหรอ
ฮะนั่นมันโอ้อะไรกันเนี่ย
ไม่นะ
นี่มัน Sammy อยู่ใต้ถ้ำของไอ้บ้านเจทีวีได้ไงเนี่ย
ไม่นะลุงบ๊วยรู้แล้วทำไงดีเนี่ย
เฮ้ยที่แท้ไอ้ Sammy มันคือไอ้เจทีวีอย่างนั้นเหรอเฮ้อทำไงดีเนี่ยทำไงดีไม่เป็นไรมันก็มีตัวละครอยู่นี่นะฉันจะเอาทุกตัวให้หมดเลยเฮ้ยเอาไม่ได้เฮ้อไม่นะรีบไปกันเถอะไอ้เจทีวีมันคือ Sammy เฮ้อไม่นะ
ในที่สุดก็รู้แล้วละสินะเอาละที่นี่นะ
โอ้ไม่นะทำไมตัวของฉันแข็งอย่างนี้เนี่ยฮะ
เฮ้ยว่าไงลุงบ๊วย
เอ้มันไอ้เจทีวีอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเห็นผมแล้วละสินะ
ฉันไม่เห็นแกนานเลยนะเนี่ย
เพราะว่าที่ลุงบ๊วยเห็น Sammy นี่ก็คือผมนั่นเองยังไงเล่าเฮ้ย
แล้วทำไมตัวของฉันแข็งอย่างนี้เนี่ยฮะ
เป็นไงล่ะผมจะมาเอาตัวละครผมคืนน่ะนะเฮ้ยทำไมขโมยอย่างนี้เนี่ยฮะเฮ้ย
ไม่นะเจทีวีก็จะทำบ้าอะไรเนี่ย
ผมจะเอาทุกตัวทุกตัวให้หมดเลยนะไหนดูซิว่าหลุมมันคืออะไรที่แท้มันก็ไม่ได้มีอะไรนี่นะ
ฉันขยับไม่ได้เนี่ย
เป็นผมอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยแหละนะเอาล่ะเอาตัวของเรากลับไปกันเถอะ let's go <laughs>